สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนสวัสดีค่ะ มาเจอกับ Poona USA Channel ค่ะพี่น้องเอ้ยขับรถหากินข้าว ไปกินร้านไป ร้านฝรั่งร้านใดก็มีแต่คนพี่น้องคนเต็มโพดทั้งตน อันก็เลยขับรถข้ามทะเลมาฟังทั้งนี้พี่น้องนี่ ก็เลยสิมาซุปเปอร์บัฟเฟ่พี่น้องค่ะ ขับรถข้ามทะเลมาเด้อค่ะ ขับไปหอดดาวถอกดาวเท้าคนเต็มพี่น้อง คนจะได้เจ้าไหลกระดอกกระเดีย ผลสุดท้ายก็เลยต้องข้ามทะเลมาเนี่ย มาเบิ่งกันข้างใน มาเบิ่งกันเนี่ยพี่น้องนี่ข้างใน เป็นอัน Chinese buffet พี่น้อง เดี๋ยวมาดูกัน ว่า <sighs> มาข้างในกัน ผลสุดท้ายต้องมาที่ Chinese buffet พี่น้องเอ้ย Thank you. คน นี่ ปูนี่พี่น้อง มีปู มี crab leg ว่าเนี่ยพี่น้อง All you can eat พี่น้องค่ะ อันนี้ปูน่ากินอัน snack ไปก่อนพี่น้อง กิน snack อันนี้คืออัน crawfish ของโปรดเลยค่ะ โอ้ย crawfish นี่ของโปรดเลยพี่น้อง สมัยอยู่บ้านเก่า หลายหลาย มาอยู่นี่บ่ค่อยได้กิน crawfish พี่น้อง สมัยก่อนเนี่ยปูนาไปซื้อเป็นกิโลกิโลพี่น้องมาเฮ็ดกินเอง เอามาลวกมาลวกเอง ตอนนี้ กิน snack ไปก่อน อันนี้คุณสาเพิ่น มื้อนี้เพิ่นมีอารมณ์อยากกินขาปูพี่น้อง โอ้ยเสียดายบ่ได้เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะพี่น้องเอ้ยเสียดายบ่ได้ตั้งใจจะมากินร้าน Chinese จริงๆตั้งใจจะไปกินอาหารฝรั่งกัน วันอาทิตย์คนหลายแฮงไปหม่องใดก็มีแต่เข้าแถวรอพี่น้อง เข้าแถวรอก็เลยขี้คร้านรอนี่ผลสุดท้ายก็ได้ขับรถข้ามทะเลมานี่พี่น้องตามที่เว้าอะ มากินอาหารบุฟเฟ่ต์กันพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง อันนี้คือซูชินะพี่น้อง เดี๋ยวจะกินโอ้ย ซูชิค่ะพี่น้อง วาซาบิโอ้ยจิ้มเข้าไปพี่น้องโอ้ย อันนี้คือขาปูจ้ะ เห็นบ่คะ หัวข่อยยกมาเต็มจานเลยพี่น้อง Oh my God, how you do that?
Professional.
พี่น้องขาปูแซ่บแซ่บ That's why they come here all the time. Piti and Danny.
They didn't come on Sunday though.
They come yesterday.
Yeah, but today's Sunday.
Today they on the plane. They go back home already.
Hmm.
They go back home.
They don't have crab legs.
Only today. Only Sunday. But they don't eat crab, they eat something else. Daddy, how you do that? I only get it.
I'm not sure.
They don't have the crab leg open.
You don't need it. You break it off.
กัดได้พี่น้องเอาปากกัดได้พี่น้อง
I want that. You can have that. I don't eat that. It's easy. Break it. Break it in half on both sides, like that.
ใส่ปากกัดอะพี่น้องเลย
Now, of course, I can't. I'm not going to be able to. Oh, there we go.
โอ้
Like these.
โอเค
Whoop.
It's so good. โอ้ นี่ไงนี่ทำอย่างนี้ทุกคน อร่อยอ่ะ แต่ฝรั่งเขาจิ้มกับเนย เสียดาย เสียดายน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ อันนี้กุ้งไอเขาเรียก crawfish หน้านี้เป็นหน้า crawfish ทุกคนค่ะ แซ่บหลาย แซ่บ Next time if you not coming, I gotta พี่ต่อย you wanna come to buffet <laughs> super buffet ฮะ
Yours.
แซ่บคักพี่น้อง อ๋ออยู่นั่นอีกดิ
I don't eat that.
ฝรั่งเพิ่นบ่กินอันนี้พี่น้อง อันนี้เนื้อหลายก็ดอก
Oh.
โอ้ คนไทยกินหมดแบบนี้ เนื้อหลายพี่น้อง นี่ฝรั่งเขาเจ้าจะกินแต่แบบนี้พี่น้อง อันนี้ฝรั่งเขาก็บ่กินเด้อพี่น้อง ฝรั่งนี่เขาจะกินตั้งแต่แบบนี้ เขาจะกินตั้งแต่แบบนี้พี่น้อง นี่แบบนี้เพิ่นก็บ่กินเด้ เนื้อปูหวานหวานพี่น้องเอ้ย หวานคักหวานแน่ โอ้ย แต่ว่าซูชินี่แซ่บหลาย เขาเจ้าเฮ็ดซูชิแซ่บพี่น้องค่ะ อันนี้คือซูชินี่เฮ็ดแซ่บแซ่บ ขิงดอง อันนี้คือปลาหมึกทอดพี่น้อง นี่ฝรั่งเขาบ่กินอันนี้ คนไทยกินเอง อือหือ โอ้เหรอ The crab so good นะ มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยปูพี่น้อง <laughs> เต็มจานจุ่มบุ่มพี่น้องฝรั่งเขาบ่กินนะค่ะเขากินแค่นี้เองนี่จังสิเพิ่นก็บ่กินเด้เพิ่นสิกินตั้งแต่ช่วงจังสิมันพี่น้องแล้วก็ขาใหญ่ๆเห็นบ่คะเพิ่นบ่กินเด้จังสิพี่น้องนี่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  Daddy look.
That's good crab. Oh, yeah.
เนี่ยส่วนคนไทยกินแบบนี้พี่น้องอู้
Oh,
อู้
strong.
หวานหวานปูหวานคักนี่พี่น้องอร่อย
Boy.
อร่อยมากพี่น้องค่ะ crawfish มันอยู่ในน้ำจืดค่ะ มันอยู่ใต้โคลนตมของน้ำจืดเขาจะไปจับ มันจะมีแถวลุยเซียนาเยอะมาก หน้านี้คือหน้าที่เขาจับคอ
That's what we had. <laughs>
อันนี้ สามีไปเอาเพิ่มมาพี่น้องเนี่ยไปได้มาหนึ่ง
Oh, on.
You didn't have it long time, huh? This ไอ้ crab leg. โอ้ look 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 ดูสิดูสิอืมสุดยอดโอ้
Yeah, baby. My favorite.
Brownie.
It's kind of like a
Jelly.
Chinese tiramisu. I love it.
Good. Easy.
Did they have this in Tampa? Super buffet.
I don't know. I've never really seen one. I don't think so. But they lived there a long time. They come here. So, right?
Oh yeah, they always come here.
Yeah.
And they come to eat Chinese before go Thailand. <laughs> Like a sick people yesterday. Two girl and four guy yesterday. And they make Thai sauce, seafood, Thai seafood sauce with them with a jar.
You used to do that too.
Yeah, I didn't know even know he come here wanna make it with me. กัดได้พี่น้องกัดได้เสียดายเขาบ่มีแนวแกะให้ต้องกัดค่ะ พี่น้องกินบ่ได้หลายเท่ามาล่ะอิ่มอือหือแซ่บกินซูชิไปหลายพอเลยอิ่ม
So good.
นี่พี่น้องอย่างละนิดอย่างหน่อยผสมผสานกัน โอ้ย พี่น้อง มีแต่แนวของมัก นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือซาลาเปา โอ้ ทุกคนกินข้าวอิ่มแล้ว แต่ฝนตกค่ะ ว้าว Daddy, don't go. Wet. เอาล่มไปแล้ว ฝนตกทุกคน ฝนตกหนักเลยค่ะ
ไปเฮ็ดมันก็มุงไว้ตอนนั้นน่ะมุงหลังคา กระเจ้าค่อยนำมันเด้
โอ้ ฝนตกหนักเลย
เออ ส่งไปกันเด้ เงินค่อยได้เงินจะได้ส่งให้กันนั่นแหละครับ ก็พอดีอันยังตาแอมให้เขาเนาะครับเนี่ย บอกเฮ็ดส้วมบ่เนี่ย
โอ้ย คุณน่ะรถจอดอยู่พุ้นพี่น้อง ไปบ่ได้ ฝนตกหนักเลยค่ะ ต้องรอแป๊บนึงพี่น้อง ลุยฝนค่ะ ลุยฝนไปขึ้นรถ โอ้ย พี่น้องค่ะ ลุยฝนไปขึ้นรถ กางเกงข่อย กางเกงข่อยเปียกอะพี่น้องเอ้ย เอา ตกมาอีกแล้ว ตกมาอีกแล้วพี่น้องค่ะ โอ้ย ข่อยกินข้าวอิ่มหลายพี่น้อง <coughs> บุฟเฟ่ <coughs> ซุปเปอร์บุฟเฟ่ แซ่บ เขาเจ้าเฮ็ดแซ่บพี่น้อง ร้านนี้เฮ็ดแซ่บ แล้วก็เขาเจ้าบ่ขี้ถี่อาหาร พวกขาอันหมูพวกหยังนี่เขาจะเอาออกมาเสิร์ฟตลอด เขาเจ้าบ่ขี้ถี่พี่น้อง ไป นี่ถึงรถแล้วค่ะ โอ้ย แซ่บหลายมื้อนี้ แต่เวลากลับบ้านพี่น้อง
Oh, baby. Oh, man.
Thank you, honey. Thank you for dinner. พี่น้องบ่ผิดหวังค่ะ อร่อย ตกใจว่าแฟนว่าถ้าสมมุติมากินแล้ว มันบ่ถืกใจ มันบ่ถืกปาก เพิ่นสิว่า เพิ่นสิ I gonna give you hard time เพิ่นว่า แต่ที่นี่อาหารอร่อย ฉะนั้นก็เลยบ่ต้องห่วงว่าผัวสิมาอันกะแนะกะแหนเด้อพี่น้อง อาหารอร่อย อาหารแซ่บพี่น้องเอ้ย เนี่ย เห็นบ่ ซุปเปอร์บุฟเฟ่ต์พี่น้อง เดี๋ยวต้องมาบ่อยๆ ล่ะค่ะ อาจจะมาเดือนละครั้งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ติดใจหลาย อาหารแซ่บพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็เอามาฝากมาต้อนพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คืออันแมคโดนัลด์พี่น้องนี่ คนมาขาดคอคิวแมคโดนัลด์ คนเห็นบ่พี่น้อง คนมารอคิว drive thru เห็นบ่คะคุณ มา เราจะขับรถข้ามทะเลกลับบ้านกันค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ นะ เบิ่ง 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 สิให้เบิ่งก่อนสิปิด ซุปเปอร์บุฟเฟ่ ซุปเปอร์บุฟเฟ่ เห็นบ่พี่น้อง ซูชิ ฮิบาชิ